โอ้ถูกอยู่ครับผม โอ้ ถูก สวัสดีครับผม เจอกันแล้วผมกับ Big M ซีครับผม เลิกงานห้าโมงครึ่งครับผม เช่นเคยครับเกาหลีกำลังเฮ็ดนาแล้วครับผมเพิ่นปล่อยน้ำใส่นาแล้ว ออกมาเลาะหนองครับหนองใหญ่ไปนี้แล้วครับผม ประตู ประตูน้ำไปนี้แล้วครับผม มาเลาะเบิ่งว่าสิมีป่าหรือบ่สิได้ยิงหรือบ่ครับผม วันว่างๆครับผม ออกมาหาเลาะยิงป่าครับ ไปครับไปลุ้นกันครับสิมีหรือบ่ครับในคลองในประตูน้ำเลยครับผม ไปกันครับผม เขาสูบน้ำครับผมป่าขึ้นมาเล่นน้ำครับ อืม ไม่รู้ว่าป่าเนี่ย บ่ถือครับ ป้าติโถ เก็ตลุดมาเลยครับผม เห็นนะครับนี่เก็ตป่าลุดมาเลย อ้าย จอบเบิ่งใหม่ครับผม นี่ครับ เก็ตป่าถืออยู่ครับ แต่บ่เข้า อืม อืมขึ้นมาโซเลย บ่เห็นโตมันซะ ถูกให้บ่ บ่ถูกครับผม เสียดายครับ บ่ถูกครับผม น้ำมันลึกครับ น้ำมันลึกมันแห้ง กะตัวปลาบ่ถือครับผม บ่ถูกครับ อืม ปลาช่อนครับผม ขึ้นมาโซ่เป็นตัวก็ยังยิงบ่ถูกอยู่ อ้าย บ่ถูกอีกครับผม ถูกให้บ่ บ่ถูกอีกครับผม โอ้ยยิงจั่งใดก็บ่ถูก ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆ ปลาปลาบักหลาย ยิงจั่งใดก็บ่ถูก บ่ถูกอีกครับ น้ำมันลึกบ่หรือน้ำมันแห้ง โอกาสตั้งหลายครับผม <laughs> ยิงรอบแรกก็ติดเก็ตขึ้นมาเลย มีโอกาสได้ยิงอีกบ่บุบัดนี้ ถูกไหมบ่ เอา โอ้ หนักอยู่ครับนี่ โอ้ถูกอยู่ครับผม โอ้ ถึกหัวอยู่ครับ โอ้ โอ้ ถูกครับรอบนี้ นี่เป็นเงาเงามาสองตัว โอ้ ขึ้นได้บนนี่ ป่าอย่างครับเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้เลือดเต็มเลยครับผม ตอนแรกนึกว่าบ่ถือครับผม กดเงาเงามัน แห้งหลายขนาดผมโอ้ แห้งสู้ขนาด โอ้ น่าจะเป็นป่าในครับ ยกขึ้นเลยบ่ เราขึ้นฝั่งนั้นวะ โอ้ ป่าในไงครับ ถืออยู่ครับผม เห็นอยู่นะครับผม เดี๋ยวหาทางเอาขึ้นกันครับ โอ้ โอ้ โอ้อยู่เนาะมันคือแหงแท้นี่ เหี่ยงพับครับทะลุอยู่ครับผม โอ้หลุดบ่เนาะ โอ้หนักพด โอ้ ขึ้นได้อยู่ครับผม โอ้ปลาในใหญ่ครับผม โอ้ จมลิฟเลยครับ กดถึงหัวเอามามอเตอร์ไซค์ก่อนครับผม อ้าย โอ้ป่าขึ้นมาเล่นน้ำมีแต่ไซส์นี้ทั้งหมดเลยครับผม ประตูน้ำเพิ่นปล่อยน้ำครับ เห็นอยู่นะครับผมโอ้ย จมลิฟเลย ไม่ได้ปลดได้เนี่ย แต่ป่าในไซส์นี้ทั้งหมดครับขึ้นมาเล่นน้ำครับผม โอ้แทงทะลุเลยวะเนี่ย แทงทะลุเลยครับเนี่ย บ่ยากครับ ปลดง่ายๆครับนี่ครับผม ดึง นี้ออกปลดเลยครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมมาแล้วครับผมหนึ่งแต้มครับผม กว่าสิยิงถือครับผมปาบเป็นซิปครับ ยิงเลยกับบ่ถือ ท้ายมา ถือตัวนี้ครับ เดี๋ยวไปลุ้นอีกครับผม ยิงถึกยิง รอบแรก ได้เก็ตมันครับผมได้แต่เก็ตขึ้นมาครับ <laughs> เอ้าสายคือเป็นอันนี้เนี่ย นี่ครับผมเงี้ยงพับครับ เงี้ยงพับกลางยกขึ้นได้เลยครับบ่มีรุดครับผม ไปไปลุ้นกันอีกครับผมมาแล้วครับผมแต้มแรกครับผม เอาครับผม หลังจาก ซุ่มเบิงอีกตั้งดนกับโบเห็นแล้วครับผมได้ตัวแรกครับใหม่กระแตกแล้วครับผมมีแต่ป่าใหญ่ครับมันขึ้นมาเล่นน้ำครับผม นี่ครับหมายเด็ดครับผมประตูน้ำเพิ่นปล่อยน้ำพอดี ฝากถึงพี่น้องคนไทยในเกาหลีครับผม สายล่าคือกันครับผม หมายแบบนี้เนี่ย ทีเด็ดครับผมถ้าใครเห็นมาเนี่ยคือลองไปซุ่มเบิ้งได้นะครับผม ป่าใหญ่ขึ้นมาเล่นน้ำครับผม ไปจากลาไปแบบนี้ครับผม โอ้ยตัวแรกครับผม เก็ตลุดขึ้นมานำเลยครับ อืม ลูกดอกปัก ลูกดอกปักเก็ตมันลุดขึ้นมาครับทะลุเลยครับผม ยิงตอน แต้มแรกๆครับผม ได้ตัวเดียวครับผมอ้าวพอได้กินแล้วครับผม อ้าวขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับที่เข้ามารับมารับชมครับผม ลาแล้วครับผม ปลาในครับผมไซส์ใหญ่ครับผมแต้มเดียว บายบายครับผมนี่ครับเก็ตปลาครับผม